เอาล่ะในวันนี้เนี่ยเราทำการไปตีเจ้าเลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะบอกเลยว่าเยอะมากโอ้โห วันนี้เนี่ยขอกำลังใจได้ไหมขอคนละหนึ่งไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยนะบะหำน้อยทุกคนโอเคปาใครพร้อมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุยเลยไปดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทำการมาล่าตัวแรกในยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการเข้ามารอผมรอไปรอมาแต่ก็เจอคนบวกกันผมไม่รอรีรออะไรสักอย่างแหละผมทำการ ช่วยไปกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยช่วยไปหน่อยช่วยช่วยหน่อย ไง ลองดีบข้างกันเหรอ เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ลุมหน่อยลุมหน่อยลุมหน่อยเฮ้ยดูโหมันรอดได้ไงอ่ะ ลืมเปลี่ยนผลลืมไปผลนี่ไม่กระจอกแล้วก็โหดละ โอ้ ดูมันบินเด ไม่มีใครทำผมได้หรอกนะโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการรอเลยวันแรกของเรา ไม่ใช่วันแรกดิ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็รอให้ไอ้เจ้าทะเลเกิดนี่นะครับผมอย่างเดียวเลยคือเรารอนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้เราต้องตีอ่ะเกินประมาณสี่ตัวให้ได้นะในคลิปนี้เป็น อี พี แรกของ King Peach King Legacy นะครับผมที่เราเนี่ยต้องมาล่าแบบนี้นะครับผมล่าเจ้าเลยี่สิบสี่ชั่วโมงใครชอบก็คอมเมนต์ด้วยนะ บอกก่อนบอกก่อน เอาล่ะก่อนที่ผมเนี่ยจะไปเนี่ยผมก็ขอเปลี่ยนผลก่อนละกันนะขอเป็นผลเลยดีว่าผลมังกรละกันเพราะว่าเราบินไป หรือพวกเองล่ะบินไปยังไงวะ ฮะ
นั่งเรือไปนั่งเรือไป
บินไปด้วยผลหิมะ
นั่งเรือเหรอโอเคมีมีเรือไหมนี่
ไม่มี
เอาเดี๋ยวซื้อให้อ่ะเดี๋ยวซื้อให้อ่ะ
ไม่มีครับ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 
โอเค รู้สึกว่าด้านของเจ้าทะเลเนี่ยจะเกิดฝั่งนู้นนะ
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ไกลไกลไกลนั่นไงกูว่าละ เสกทีเสกสองอัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ถล่มก่อนถล่มเรือก่อนถล่มเรือก่อน เฮ้ยออกไปก่อน ออกไปก่อนดิเออถล่มเรือก่อน
โอ้ยกูจมน้ำไอ้เหี้ย
อ่ะโอเค ไหนขอเสกได้ไหม อ่ะขอเสกเอาไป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 อ่ะไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมทำการบินไปแล้วกันนะผมอยู่นู่นนะ พี่โอมวันนี้เนี่ยเราจะทำการมาตีเจ้าเลกี่ตัวนะพี่ ห้าตัวไหมสี่ตัว
ได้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 
โอเคนะครับก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้ก็ได้ได้ประมาณนั้นแหละนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้เนี่ยเป็น อี พี แรกนะครับผมที่มาคิงพีทด้วยก็ถ้าเกิดคนดูเยอะก็จะทำรัวๆนะครับผมโอเคลุยลุยลุยเอาละมาเดี๋ยวเรารอเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะสีอะไรเว้ยขอดูหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้บ เฮ้บ บั๊กป่ะนี่เฮ้บ เฮ้ยมาแล้ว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 สีขาวว่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็กลุ่มโจรสลัดผมกำลังมานะคุณผู้ชมมานานหน่อยแต่มานะ
อย่า
เฮ้ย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  รู้สึกว่าเราต้อง airline คนอื่นปะ
แอร์เด็กไม่งั้นทุกคนจะตายกันแบบ
แน่นอน
เอ้าแล้วเขา airline กันอยู่หรือเปล่า
ไม่งั้น เอา เอาแอร์มาไอ้เหี้ย
แอร์แล้วพี่แอร์ละพี่แอร์แอร์ละแอร์ละ
โอเคสวยงาม แจ่มแมว เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการตีก่อนละกันตัวแรก เรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้เป็นอะไรนะครับผมเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ชิวๆแหละเนาะพี่โอมนอนเล่นชิวๆสบายๆนะผม ชิวๆล่ากล่องชิวๆล่า gem ชิวๆนะตอนนี้ผมก็มีศูนย์ gem นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนที่ปิดคลิปจะมีกี่ gem นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะวันนี้เอาละลุยเลยครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการตีเหลือเลือด หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับและโอเด้งเกิดครับผมนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะไปสู้กับโอเด้งด้วยนะครับผมตอนนี้ผมบอกเราเหล่าโจรสลัดไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆก็
ใช่ครับใช่ครับน้อง
ก็มีมาสี่คนนะเพราะผมปาร์ตี้กันมาตอนเนี้ย ก็สี่คนนะครับที่มาคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะใช้ชีวิตรอดเลยเอาชีวิตรอดเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเราก็เล่นกับคิงพีนี่แหละตีเจ้าทะเลวนไปวนมาแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราหนึ่งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจริงๆพวกผมมันไม่ถึงหรอกคุณผู้ชมผมก็ตีมาห้าหกตัวนี่แหละนะครับผมแต่ว่าคอนเทนต์ก็ยึดเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้กี่ gem ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตีโอเด้งด้วยไงเออเราไปลุยโอเด้งด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เกมใกล้ตายแล้ว <laughs> พี่โอม พี่ว่าคิดว่าจะมีคนดักฆ่าเราหรือเปล่าวะตอนที่เข้าอุโมงค์นั่นน่ะ
มีสิวะ
กูกลัวมากเลย
มีสิวะ นี่ไงผลแก๊สนี่ไง
ใช่เหรอมีเหรอพี่โอมนั่นแหละไปฆ่าเขา
มีผลแก๊สแล้วหนึ่ง
นั่นไงกูว่าละนั่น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 
ไม่หนึ่งดิสอง
อีกสามแสนอีกสามแสนนิดเดียวเอาผมตายพี่
ไม่นะโอ้
โอ้โหผมตายคุณผู้ชม
โอ้ไปแล้วแตกแล้วแตกพอดีเลย
ไอ้เหี้ยกูตายจริงฆ่าเลย ได้ได้กล่องอะไร
ไปไปไป
กล่องอะไร
โอดิว
รอรอรอ
ธรรมดา
รออะไรอ่ะ
ธรรมดาเหรอ
รอธรรมดา
โอเคโอเคโอเคผมไม่ไปแล้วกันธรรมดาก็น่าจะได้สาม gem นะประมาณนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ประมาณสาม gem สี่ gem ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม
เอาดิตัด เอาดิเฮีย
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแล้วก็ตีโอเด้งกันดีกว่านะครับโอ้โหสัตว์ตีตั้งนานมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำการโซโล่ก่อนไม่โซโล่หรอกก็มีคนอื่นๆมาด้วยนะครับตอนนี้เพื่อนๆผมก็กำลังจะมาอยู่นู่นกันนะครับกำลังมาเลยโว้วแรงเกิน
อยู่ไหนอะ
damage ไม่พอว่ะเฮ้ย damage ไม่ถึงได้ไงอ่ะ แป๊บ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  อยากเปลี่ยนผลมากเพราะว่าผมถนัดผลแก๊สมากกว่า เอาเป็นดาบ โอเค ดาบเลยนะครับผม นี่ไงอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงอยู่แล้ว พี่โยผมจะตายแล้วเนี่ย
เออกำลังไปจะถึงแล้ว
พี่โยผมจะตาย ผมจะตายแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
เห็นแล้ว
ร้อยกัน
ฮิวก่อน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 เข้าต่อครับรออะไร เนี่ยเข้าชาร์จเลย นี่ไงเข้าชาร์จเลย ผมฝืนตัวเองแม่งเลย เฮ้ยจะตายพี่ช่วยผมหน่อย โอ
กำลังไปกำลังไป้
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
ไม่ฆ่าตัวตายแล้วก็มาเลยวะ
ออกกูเซฟก้อยเกาะไคโดครับ
เอไปนู่น
อ๋อ โทษทีโทษที
เพื่ออย่าเพื่ออย่า ขอจะมึงโดนมึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องทำ damage ให้พอนะเพราะผมจะได้
เรากำลังไป save
gem ด้วย ไม่รู้ว่าได้กี่ gem
เออจะจะเกิด
นะครับ
ตรงไหนตรงไหน
โอเคนี่นี่นี่
ตรงนี้หรืออีกไปนู้นเนี่ยไปนู้น
นี่อยู่ข้างกำแพงนี่เลยนี่ โอเค ทีนี้ผมตีตีตีเรื่อยๆข้างในแล้วมั้งน่ะ
คนแก๊สมาอีกแล้ว
โดนดึงข้างในอ่ะ
คนแก๊สอยู่อีกแล้วสองตัวเลยคนแก๊สอะ
ตัวดีเลยคนแก๊สอะ
เออ อืม โดนอยู่อ่ะ
เอออุ้ยบั๊กเออ
มาถึงกูเนี่ยจะตายแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมการตีก่อนนะครับผมไม่งั้นมันนานมากเลยที่ผมอัดเนี่ย เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วแล้วมุมกล้องผมบั๊กนะครับนี่โอ้ โอ้พี่โอมพี่โอม
เออ
ผมจะตาย โอ้ตายแป๊บเดียวกูตายเลย เอาละคุณผู้ชมได้ละตายละนะครับผม
อ่าได้
ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็รอเจ้าเลเกิดนั่นเอง โอเคได้มาฟรีๆห้า gem เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอีกเซิร์ฟหนึ่งเกิดพอดีนะครับ เราก็ต้องเดินทางไปข้างหลังนู่นนะไม่รู้ว่าเขาตีกันนานหรือยัง ไม่ใช่แบบเราไปปุ๊บ <laughs> เรียบร้อยก็ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูตอนที่ผมเนี่ยถึงตรงนู้นแล้วดีกว่านะครับเอาละคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าเจ้าเลตายแล้วนะครับ
ตาย
แต่ว่าผมก็มาถึงนะผมมาถึงอยู่
เขาเก็บกล่องอะไรเก็บ
พี่โอม
แล้วมีคนได้ปิด
พี่โอม
กล่องกล่อง
พี่โอมโอ้กล่อง
ติดใช่ไหม
mythic กล่อง mythic เฮ้ย คุณผู้ชมได้กล่อง mythic โอ้ได้ผลแดงสีแดงสีแดงพี่ได้ผลแดงมาดิมาดิมาดิยูฮู
คนอะไร
ได้มา gem โคตรเยอะเลยได้ผลโดนัทอ่ะ เอาตาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
สิบห้าเยียค่าผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับตัวที่สามก็เกิดแล้วนะครับผมอยู่ที่เดิมนู่นนะครับเหมือนตัวแรกเลยเดี๋ยวเราจะทำการบินไปบอกเลยรอบนี้ผมจะไม่ตายครับผมเมื่อกี้ผมรีบเกินไปอยู่ใกล้เกินไปเนาะก็เลยตาย
นี่กูแอร์ใครเนี่ย
นะครับโอเคเดี๋ยวทำการเดินทางไปดีกว่า
ลุง ลุงโอม
ตัวที่ กูนับเป็นตัวที่สองแล้วกันเนาะ
ลุงโอม
เราคลิปนี้เราตีแค่สี่ตัวพอ
ลุงโอมกูไม่อยู่ไอ้เหี้ย
อะไรนะไอ้เปอร์อะไรนะ
ลุงโอมกูไม่อยู่
ลุงโอมไม่อยู่โอเคคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่า เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว นะครับอันนี้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยเปอร์สองสองแล้วกันผมไม่นับ
สอง ไปสอง
ผมไม่ผมไม่นับตัวที่สามเมื่อกี้ผมมันไม่เกี่ยวเว้ยคือเราไม่ทันได้ตีเลยอยู่ๆมันก็หายไปผมไม่นับแล้วกันก็คลิปนี้เราตีทั้งหมดประมาณสี่ตัวนะครับก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงในการตีกับเจ้าทะเลในวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ลุยอ่ะง่ายคือเนี่ยแล้วก็ลุยไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะลุ้นกล่องอะไรกันบ้างนะเมื่อกี้เราก็ได้กล่อง
เออ
mythic นะครับเป็นกล่องที่หายากมากๆนะครับก็ได้ไปฟรีๆเพราะว่าเราไม่ได้ไปตีไงได้ฟรีมาหนึ่งกล่องนะครับผมก็ชิวๆนะฮะโอเคตอนนี้เราก็บวกยาวๆนะครับผมส่วนมากเนี่ยเขาตีตรงหางตรงไหนวะ เปิด ตีตรงหัว
ส่วนมากเหรอ
หางปะ
ตีห่างตีห่าง
ตีหางหางมันง่ายไง หางมันชิวไงตัวนี้ก็ได้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะก็ถ้าทำ damage ได้เหมือนกันนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราก็ลุยยาวๆนะครับคุณผู้ชมใครชอบซีรีส์แบบนี้นะครับผมตีเจ้าทะเลยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะซึ่งผมก็ชอบนะเพราะเราตีไปเรื่อยๆไงเราไม่ได้แบบไอ้ฟาร์มอย่างเงี้ยบื้อๆผมไม่ชอบไงผมชอบแบบตีนะผมเพื่อทำเกม ซึ่งบอกเลยว่านานมากๆเราก็ตีไปเรื่อยๆคลิปหน้าน่าจะเอาผลอื่นมาคลิปนี้ขอเป็นมังกรก่อนนะครับ มาคุณผู้ชมครับก็ตีไปนิดหน่อยนะครับผมเราก็ยังตีอยู่ซ้ำเดิมตอนเนี้ยผมก็พี่โอมไปแล้วนะครับเหลือแค่ผมไอเปอร์แล้วก็น้องๆนะครับผม ประมาณนี้แหละ ตัวสีส้มนี้โอกาสจะได้กล่องอะไรวะเปอร์คิดว่าอะไรผมเอาง่ายคิดว่าได้กล่องอะไรตอนเนี้ย
กล้องแล
ตัวเนี้ย rare เออผมก็คิดว่า rare ก็ไม่แลก็กระจอกกล่องกากนั่นแหละคุณผู้ชมไม่แลก็กล่องกระจอกนะครับผมคิดแค่นี้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยแล้วเราต้องลุ้นด้วยว่าจะมีคนเปิดฮาคิและฆ่าเราหรือเปล่าใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
คือเรากลัวมากๆเลย
แน่นอน
ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะโดนหรือเปล่า โอเคครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวผมการตัดไปตอนที่ เจ้าเลใกล้ตายแล้วดีกว่านะครับ มาคุณผู้ชมครับใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรามาลุ้นมาพร้อมกันเปอร์ คือวันนี้เราเราทำซีรีส์เนี้ยขึ้นมาเพราะว่าเราจะปั๊ม gem อะเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมใครอยากปั๊ม gem พร้อมผมก็ทำมาพร้อมผมไปเลยนะ เออเราปั๊ม gem กันเลยนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงชิวๆนะผมในคลิปเดียวคลิปนี้ เอาละตอนนี้เราก็ฟาร์มมันไปเรื่อยๆตีกันยาวๆไปนะผมก็มีหลายคนนะ หลายคนมากก็อยู่ตี้เดียวกันทั้งหมด โอเคใกล้ตายละ สองแสนหนึ่งแสน แล้วก็ตายไปในที่สุด โอเคเรียบร้อย
ลุ้นกันดีกว่า
ลุ้นกันดีกว่าลุ้นกันดีกว่า มา เปิดลุ้นเลยผมจะเฮ้ยอย่าโอ้เฮียมันบ้าไป
เรา
โอ้โหเปอร์กล่องธรรมดา
เขาเรียกว่าแล
โอ้โหห้า gem ชิวเกินไป ได้ผลกระจอกกระจอกมาเหมือนเดิมครับผมผลยางนะฮะ
ตาย
โอเค ตัวนี้ก็ easy นะครับผม ตายง่ายๆเลยแหละ ป้าเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับว่าเราจะเจอกับตัวสีอะไรแล้วก็ได้กล่องอะไรเนาะ ลุยเลยครับ
ขโมย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็รอนะครับผมรอเจ้าเลเกิดอีกตัวหนึ่ง แต่ก็มีโอเด้งเกิดนะครับผมนี่เลยนะครับก็ spawn มาละ เราต้องไปสู้โอเด้งเพราะว่าเราจะได้ gem มาด้วยนะครับผมก็ใครอยู่โลกใหม่เนี่ยส่วนมากจะปั๊ม gem ได้ง่ายนะครับก็ มันมีหลายวิธีแหละลงดันการตีเจ้าเล แล้วก็ตีบอสนะ
ไอ้เหี้ยนี่เอากูสัตว์ไอ้เหี้ยนี่เอากู
ใช่ เกินไป โอเคไปเดี๋ยวเราทำการลุยนะครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับมันใกล้ตายแล้ว โอ้มันหรือผมใกล้ตายวะนี่ ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ให้เปอร์แล้วก็เพื่อนๆฆ่าก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เกิดนะครับเรารอนานมากเนาะเปอร์เนาะตัวเนี้ย
เออ
เจ้าเลตัวนี้คือรอนานมากๆจริงๆคุณผู้ชมนานกว่าตัวอื่นๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้กล่องดีหรือเปล่านะ นานมากอะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วคุณผู้ชม โอเคเสียงอาจจะเปลี่ยนไปขออภัยด้วย ปึ๊บ คลิปนี้ใช้เวลาถ่ายก็สองวันนะครับสองวันเสร็จนะครับ น่าจะสองวันนะ โอเคคือ
โอ้มังกร
ใกล้ตายแหละ
มังกรเราตามไม่เลย
เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวโอเคตายแล้วได้ห้า gem ชิวๆนะครับคือพวกบอสอาจจะได้ห้า gem นะครับนี่ ได้มาห้า gem นะครับโอเคเรารอเกิดเนาะน่าจะอีกสักแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวน่าเกิดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจ้าเลเกิดแล้วนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เกิดแล้วนะ เราทำการเดินทางกันไปเลยครับผมตอนนี้ก็มีเด็กอยู่ในที่ขอดนะขอดเสียงหน่อยครับ
เงียบกริบ <chuckles> อย่างนี้ไม่พูดไอ้เหี้ย
เงียบเงียบ เออทีนี้พูดโอ้ เงียบ เออเงียบกริบเลย
อ่าไม่พูดอ่ะพูดดิพูดดิน้อง
เออพูดดิ น้องพูดดิ
เอ้า <chuckles>
เอา
ไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคปะตัดเลย
เงียบ
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห ตัวสีน้ำเงินด้วยสีฟ้าน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับผมก็ เคย drop mythic ให้ผมด้วยนะตัวเนี้ย โอเคดีเลยดีเลยดีเลย คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องสุ่มผลหรอกสุ่มผลนะผมคิดว่าเปลือง gem นะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมพูดจริงนะสำหรับคนที่อยู่โลกใหม่นะครับเรามาตีเนี่ยตีเจ้าเลเหอะนะครับมันอาจจะได้ผลสีแดงนะครับตอนที่เราได้ legendary ไง บอกเลยว่า easy กว่านะครับถ้าเกิดว่าเราไปสุ่มเนี่ย มันเปลือง gem ด้วยนะครับ ก็คลิปที่แล้วเราสุ่มเท่าไหร่นะเปอร์ สองร้อยกว่าผลเออเปอร์ไม่อยู่หรอกไอเปอร์ไม่อยู่นะครับคลิปนั้น
เออ กูไม่อยู่กูไม่อยู่
ก็เสียไปสองร้อยผลไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็คือแบบ เอาเอา gem ไปทำอย่างอื่นอ่ะเอาง่ายเก็บไว้ก่อนนะครับอันในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า gem นี้น่าจะสำคัญนะ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ อ่าถ้าเกิดผลตื่นมาใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำผลตื่นไงถูกปะก็ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมเอาไปทำผลตื่นอะไรอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดใครเอออยากสุ่มผลชิวๆก็สุ่มได้ครับผมไม่ได้ว่านะครับ โอเคก็ตอนนี้เราตีเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่เจ้าเลตายแล้วดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมใกล้ตายดีกว่าไปลุยเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวเปอร์
เออ
เปอร์เปอร์ระวังนะน้อง love ตายได้นะนี่โอเค มา มา มาหมาเห่ากันไปโอเค ลุย ตอนจังหวะนี้แหละมึงระวังตัวกันไว้
ไปดูได้เลยไปดูได้เลย กูลุ้นกูลุ้นตรงนี้แหละกูขอเก็บก่อน
เฮ้ยได้กล่องอะไรกล่องอะไร โอ้นั่นไงกูว่าแล้วมันเปิดแล้ว
ไปฝั่งเรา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 
เอาฝั่งเราฝั่งเราโอเคเปิดด้วยคนหนึ่งกูเปิดด้วยคนหนึ่ง
ฝั่งเราฝั่งเรา เปิดด้วยเอ้าเผื่อมีเปิดด้วยเอ้า
ว้าว
เปิดลั่นมันหมดอะ
โอเคคือการป้องกันนะเพื่อนเนาะอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่ากลัวตายมากนะครับโอเคผมมาตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ได้กล่องกระจอกกระจอกนะครับผม โห ยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้ก็ถือว่าทำนานเหมือนกันนะเนี่ย โคตรนานนะครับผมนานมากๆนะครับโอเคป้าเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตัวหนึ่งได้เป็นอีกวันเสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับลุยเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับผมตัวที่สี่แล้วมั้งนะครับตัวสี่ใช่ไหมเปิดเอ้ยตัวสามป่ะตัวสี่ป่ะ
ตัวสามเอ้ยสามหรือสี่วะสาม
สาม เออสามสี่ไม่รู้อะคุณผู้ชมครับก็ตีตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ได้ปิดคลิปแล้วนะครับผมโอ้วันนี้เหนื่อยมากเลยเนาะเปิดเนาะ
เออ
ก็อาจจะจากเช้ายันดึกเลยนะครับผมบอกเลยว่า ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเขาเกิดแล้วนะ ประมาณนี้เซิร์ฟนี้เรารอแค่แป๊บเดียวนะเปิ้ลเนาะ
เออเข้ามาก็เกิดแล้ว
เข้ามารอแค่แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเกิดเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับโอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอ่าล่าเจ้าเลอยู่ก็เปิดคลิปนี้ได้นะครับผมก็ผมก็มาล่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะโอเคป้าเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนี่โว้วเปเปอร์ เจ้าเลตัวสีดำ โว้ว ดำแบบดำเมี่ยมทั้งตัวเลยว่ะ
เครื่องฮาคิ เจ้าทะเลเครื่องฮาคิไอ้เหี้ย
เออ เครื่องภาคีทั้งตัวเลยคุณผู้ชมครับโอเค โอ้วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับคุณเปอร์ครับเหนื่อยไหมผมว่าเหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยจัด
เหนื่อยที่เราตัวเมื่อกี้แหละนานมากนะครับผมนานจริงๆนานแบบนานเวอร์อ่ะคุณผู้ชมจริงๆเลย
ทำได้หลายอย่างเลยอะ ที่บ้าน
ใช่ทำได้หลายอย่างอะทำเวลานี่คือแบบ คือมันก็ทำยากนะครับคุณผู้ชมครับซีรีส์แบบเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นนั่นเล่นนี่อ่ะถามว่ามันมันแบบเออมันมันยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงไหมเนี่ยนะครับก็มันก็ไม่จริงนะครับผมอันนี้ผมพูดได้ตรงๆเลยเนาะแต่ว่าเราก็เล่นอ่ะเออหนึ่งวันของเราอ่ะเออเหมือนกับหนึ่งวันของเราเนี่ยเราทำอะไรบ้างหนึ่งวันผมก็มาเล่นอ่าล่าเจ้าทะเลอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดแบบนั้นนะส่วนใครว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่จริงผมไม่ใช่แบบกูจะเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่นะผมจะเล่นว่าเอ้ยหนึ่งวันเนี่ยกูทำอะไรบ้างเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยถ่ายชีวิตประจำวันเฮ้ยวันเนี้ยเราทำอะไรบ้างประมาณนี้นะครับผมโอเคเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็มาตีเนาะเจ้าทะเลเนี่ยนะครับประมาณห้าตัวนะครับก็ก็น่าจะเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับอืม
ไม่หลับไม่นอน
โอเคแล้วก็ตามไปตีไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นว่า ตัวนี้จะได้กล่อง mythic หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรารอเลยดีกว่านะครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับใกล้ตายแล้วโอ้โห เน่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 มาแล้วโอ้โห เรียบร้อยจะตายแล้วหรือเปล่านิดเดียวคุณผู้ชมนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ฟึบ ฟึบปึ๊บปึ๊บฟันไปฟันผมฟันเลยผมกล้ามาตรงนี้เลยอะนี่ไงนี่ไงเป็นไงเล่นหน้าเล่นตาตายเป็นสา โอ้โหเรามาดูเลยว่าผมจะได้อะไรนะครับผมต้องเปิดฮาคิราชันด้วยใช่ปะเปิดทุกครั้งใช่ปะ
เออ
โอ้โหเปิดกล่องโคตรกากเลยเพื่อน
เปิดก่อนเลยไอ้เหี้ยเปิดก่อนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวเตือนเปิดไว้ก่อนเลย
กล่องโคตรกาก โอเคนะครับคุณผู้ชมครับปะเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าลุยเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตัวสุดท้ายแล้วขอปิดเสียงเกมก่อนโอ้โห ก่อนเราจะมาถึงตัวสุดท้ายนานมากครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่วะสามสิบแปดเจมปะ ถ้าเกิดได้กล่องกระจอกนะครับอันนี้คือเรากำลังตีไปเลย ว่าน่าจะได้สามสิบแปดเจมนะครับต่อวัน ถ้าผมเล่นนะก็คือผมเล่นวันเนี้ยเออผมได้แค่เนี้ยนะครับถ้าคุณผู้ชมเล่นวันเดียวได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกันเนาะโอเคเอาเฮ้ยเจนเพื่อน <laughs> จะโอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เปอร์มีคนฆ่ากู เปอร์
อ่ากูยังตามไม่ได้เลยเติมเต็มเปล่า
เปอร์ มาฆ่ากูเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชมครับถึงแล้วนะครับจังหวะนี้เราก็จุกหน่อยจุกหน่อยจุกหน่อยคือพวกนี้ไม่ค่อยเป็นมิตรเว้ยคุณผู้ชมเข้าใจปะ เออนั่นแหละ คือข้อระวังของพวกผมเลยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเปอร์เปอร์เปอร์มึงระวังอืม
มาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
คือ คือเขาฆ่าผมไปหนึ่งครั้งนะเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมผมงงมาก อยู่ๆเขาก็ฆ่าผมเลยอ่ะนั่นแหละคือแบบอะไรวะแบบงงมากนะครับผมผมไม่ได้ทำอะไรเขานะนั่นนั่นนั่นเปอร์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 มันจะมาฆ่ากูปะเนี่ย จุกอยู่จุกอยู่จุกไง คือการโจ๊กแล้วก็พ่นพ่นขี้หาเข้าไปครับผมจังหวะนี้ เริ่ม แต่จังหวะเปอร์ แต่จังหวะเข้านะเข้านั่นแหละทำยังไงดี เปิดฮาคิราชันไหม
เออ อันนั้นเออ
ต้องเปิดอ่ะคุณผู้ชมผมต้องเปิดจริงๆผมขอโทษนะถ้าเกิดว่าแต่แต่อย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาเขาน่าจะเปิดผมว่าเปิดเขาก็เปิดนะผมคิดอย่างนี้เลย
เออแล้วก็หนี เฮ้ยมีคนขโมยเรือ
ใช่เหรอ โอเคคืออย่างเดียวเลยคือเขาเปิดผมก็เปิดอะอะเพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่แอลไลน์กับผมเว้ยอันนี้จริงๆนะไอ้เปิ้ลเริ่มอยู่ไหนเนี่ยเอาข้างบนหัว
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูถอยก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เปิ้ลอยู่บนหัว คือแบบมันมันเกินไปว่ะผมว่าจริง มันทำแรงไปเมื่อกี้ผมบินอยู่ๆเขาก็มาตีผมนะไอ้มังกรพวกนี้รุมผมหมดเลย แล้วเป็นไงนะครับเอาไปดีตีกันแล้วเปิ้ลเปิ้ลมึงดูดิเอาละใส่กันอีกแล้วนะ นั่นนั่นมันใส่กันเอง โอ้โหเกินอ๋อมันไม่ได้ใส่กัน
ถอยก่อนถอยก่อน
นึกว่าใส่กันอยู่
ถอยก่อนไอ้เหี้ย
โอเคครับตอนนี้เราก็สู้ยาวๆโอ้โหมีมังกรมาอีกตัวแล้วโอ้กูกลัวจริงๆเลย คือเขาโหดนะค่าหัวเขาก็เยอะมากนะครับนี่
กูมัน มาเป็นแก๊ง
มีแต่คนแบบว่าเป็นแก๊งอ่ะคุณผู้ชมมาเป็นแก๊งหมดเลย นะครับผม
เหี้ยขโมยเรือ
เราขโมยเรือเหรอ โอเค แล้วก็ใช้เป็นผลแก๊สนะครับผลแก๊สก็แรงนะครับแรงมาก
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันเล็งกูแล้ว
ใครใช้ผลแก๊สก็อย่าปล่อยนะ
มันเล็งกูแล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่าผลแก๊สโหดมากอย่าแบบอย่าปล่อยเลย
มันเล็ง
อย่า อย่าเอาผลอื่นนะครับผมคือผลแก๊สอะดีสุดแล้วตอนนี้นะครับการ พี วี พี การฟาร์มฟาร์มก็ได้แหละนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเฟี้ยวหรอก แต่ผมชอบการ พี วี พี มากกว่านี่ฟันตาฟันแขนฟันขาระเบิดหู โอเคผมก็เดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยนะครับผม ได้เข้าใกล้กล่องสมบัติดีกว่า เอาละเปอร์ <laughs> เลือดเหลือเจ็ดแสนแล้วนะไอเปอร์ ตอนนี้คือพวกผมลุ้นเลยไหมตอนตีเจ้ามันไม่กลัวเว้ยแต่ตอนเก็บกล่องนี่แหละคุณผู้ชมตัวดีที่สุดละ เราไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าเราตอนไหนโอ้โห skill เดียว เกือบหมดหลอด โคตรแรงคุณผู้ชมดูดิ ปึ๊บตายโอ้โหแรงเกินนี่แหละเปอร์เปอร์ไอเปอร์
เหี้ย เหี้ยแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
เปอร์ฮาคิราชันเปอร์โอ้โหกองกระจอกเปอร์ฮาคิราชันก็ใส่เลยโอ้โห
กินแล้วฉันแล้วกินแล้ว มาแล้ว แล้วกูอยู่แล้ว
โอ้
กูอยู่แล้ว
โห
แล้ว
อย่าไปหาทำนะคุณผู้ชมโอ้โห
จ้าแล้วจ้า
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอากูโดนกูโดนกูโดนเหมือนกันเปอร์กูโดนเหมือนกันเปอร์
โดนกูโดนกูโดนกูโดน
กูโดนกูโดนเหมือนกัน
นี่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 ดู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  อู้หูว้าหู
ว้า ว ว้าว
ปีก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 
สวยเปอร์สวยเปอร์สวยเปอร์โอ้คุณผู้ชม
โอ้เจ็บเจ็บ
ถ้าผมไม่ทำมันก็ฆ่าผมนะครับไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมครับผมต้องทำเหมือนนี้จริงๆ เออคนนี้คนนี้ไม่น่าฆ่ามั้งไม่รู้ดิ แต่เมื่อกี้ผมโดนยับเลยนะ
โอ้เจ็บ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 โคตรเจ็บเลย
เออเออ เออ อันนี้คือการป้องกันตัวนะครับ คือเมื่อกี้ผมผมโดนฆ่าจริงๆเว้ยคุณผู้ชมผมไม่ได้โม้นะคือผมโดนฆ่าจริงๆอ่ะ แล้วเขาฆ่าผมจริงๆด้วยโอเค โอ้ยถือว่าโชคดี <laughs> ฆ่าได้เปอร์ไม่งั้นเราไม่ได้กล่องละโอเคก็ได้ gem เฮ้ยกูไม่ได้ gem อ่ะเปอร์
กูได้
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ได้ค่าของฟรีมานิดหนึ่งโอเคครับผมใครชอบคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอคนละกำลังใจคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะโอเคสคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายครับผมขอให้สนุกนะครับบ๊ายบายครับผม
ไอ้เหี้ยมันขโมยเรือ